อัปเดตข่าวสารของ iPhone 16 กันบ้าง ตัวนี้จะพูดถึง iPhone 16 และ iPhone 16 Plus นะครับสำหรับรุ่นล่าง ซึ่งตามข้อมูลนะครับ 9 to 5 Mac ได้อัปเดตมา 5 อย่างนะครับที่เพิ่มขึ้นมา อย่างแรกก็คือเพื่อนๆทุกคนจะได้ชิป A18 เหมือนกันทั้ง 4 รุ่นเลย แน่นอนนะครับว่ารวมไปถึงแรมด้วย แรมจะได้ 8 ทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่น 16 ธรรมดาถึง Pro Max เพราะว่า Apple ต้องการให้ทุกคนสามารถใช้ Apple Intelligence ได้ เพราะว่าการประมวลผล AI นะครับต้องใช้พลังงานที่สูงอย่างมาก Apple ก็เลยตัดสินใจใส่ไปให้เลยสำหรับรุ่นเล็กสำหรับข้อ 2 เพื่อนๆสามารถใช้ปุ่ม Action กันได้แล้วนะสำหรับตัวรุ่น 16 และ 16 Plus ไม่ถูกแบ่งชนชั้นแล้วนะ และปุ่มที่ 3 ที่แถมมามันจะเป็นปุ่มชัตเตอร์จะอยู่ที่ขวาล่าง มีหน้าที่ทำอะไรสามารถถ่ายรูปได้แล้วกดถ่ายวิดีโอได้ แน่นอนว่าสามารถกดค้างเพื่อทำการโฟกัส และถ้าสัมผัสขึ้นลงเนี่ยจะเป็นการซูมเข้าซูมออกได้ครับ และอย่างที่ 3 ที่เปลี่ยนไปตัวโมดูลกล้องจะเปลี่ยนไปแล้วนะ จากเฉียงก็จะกลายเป็นแนวดิ่งแนวตรงแล้ว อย่างที่ 4 ก็คือแบตเตอรี่ iPhone 16 เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6% ส่วน iPhone 16 Plus จะลดลง 8% แต่อย่าเพิ่งตกใจทาง Apple ก็จะเพิ่มความหนาแน่นของแบตเตอรี่ พร้อมเทคโนโลยีซ้อนแบตเตอรี่แบบ 2 แผ่น แน่นอนว่าอาจส่งผลกับการชาร์จทำให้เร็วยิ่งขึ้น และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกล้องที่เรียงเป็นแนวตั้ง สามารถถ่ายวิดีโอเป็น Spatial Video สำหรับแว่น VR ของทาง Apple ได้ด้วย และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงก่อนเปิดตัวเดือนหน้าครับ ตอนนี้แบรนด์มือถือ Samsung Galaxy Z Fold 6 Ultra อาจจะใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมแล้วนะครับ มีข่าวหลุดมาว่าไทเทเนียมเนี่ยมาเป็นวัสดุยอดฮิตในปี 2024 หลาย ๆ แบรนด์ในมือถือ โดยล่าสุดนี้ทางมือถือจอพับตัวท็อปอย่าง Galaxy Z Fold 6 Ultra ที่ลือกันว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมที่ถึงนี้ ก็อาจจะเลือกใช้เป็นไทเทเนียมในส่วนประกอบตัวเครื่องเช่นกัน โดยชิ้นส่วนที่คาดว่าจะใช้วัสดุไทเทเนียมเนี่ยคือ backplate ซึ่งเป็นอะไหล่ที่ช่วยในส่วน support โครงสร้างระหว่าง panel จอ และก็บานพับ ซึ่งที่ผ่านมานั้น Samsung ได้ใช้วัสดุพลาสติกเสริมใยคาร์บอนไฟเบอร์มาโดยตลอด และตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นวัสดุไทเทเนียมที่จะช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยทนทานและเบาลงอีกด้วย แต่ก็ต้องแลกด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างมาก แต่ตอนนี้ก็ยังติดปัญหาอยู่ที่ backplate ที่ Samsung ยังไม่ตัดสินใจว่าจะใช้วัสดุอะไร เพราะหากมีการใช้วัสดุไทเทเนียม ตัวเครื่องก็จะไม่สามารถใช้ปากกา S Pen ได้ เพราะว่าไทเทเนียมอาจจะไปรบกวนการทำงานระบบ Digitizer ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตัวข่าวบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ตัวจอรองรับการใช้งานปากกาได้ เพราะวัสดุ backplate นี้อาจถูกวางไว้อยู่ใต้จอ ไม่ได้ใช้แค่ตัวเฟรมเครื่องเหมือน Galaxy S24 Ultra สำหรับวันเปิดตัวคาดว่าจะอยู่ที่ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี 2024 สำหรับราคาก็ประมาณ 2,000 เหรียญหรือประมาณ 70,000 บาทไทย ล่าสุดนี้มีรายงานจากบูมเบิร์กนะครับเผยว่า Apple เนี่ยตัดสินใจประกอบเครื่อง iPhone 16 Pro ในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ iPhone 16 Pro Series ทำการประกอบนอกประเทศจีน และตัดสินใจครั้งนี้ก็มีรายงานว่า Apple เนี่ยได้พิจารณาผลิต iPhone รุ่น Pro ในอินเดียมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว และได้ตัดสินใจนะครับสั่งประกอบจริงจังเลย iPhone 16 Pro และ 16 Pro Max ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีการฝึกพนักงานหลายพันคนเลย เพื่อเร่งการผลิตให้ใกล้กับวันเปิดตัวมากที่สุด และคาดว่าจะวางขายในอินเดียและส่งออกภายในสิ้นเดือนกันยายน หลังจากเปิดตัววันที่ 10 กันยายน ปี 2024 วันที่ยังไม่ยืนยันแน่ชัดนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีข่าวลืออีกนะครับว่า Apple เนี่ยอาจจะตัดสินใจผลิต iPhone 17 ในอินเดียทั้งหมดด้วย มาอีกแล้วครับสำหรับมือถือรุ่น OPPO A3x ได้จอใหญ่แบตอึดราคาย่อมเยา เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ OPPO A3x ตัวนี้หน้าจอให้เป็น LCD ขนาด 6.67 นิ้วเลย จอใหญ่มากเป็น HD Plus ความสว่าง 1,000 nit อัตรา refresh rate 90 Hz ตัวชิปเป็น snapdargon ด้วย 6S 4G Gen 1 มีแรม 4 แล้วก็แรม 6 นะครับ แล้วก็ROM เนี่ย 64 จิก สูงสุด 128 จิก ตัวกล้องหลังให้มา 2 ตัวเลย เลนส์หลัก 8 ล้าน pixel ตัวเลนส์ที่ 2 เป็นเซ็นเซอร์กันสั่น กล้องหน้าให้มา 5 ล้าน pixel ลำโพง 1 ตัว มาพร้อมแบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมเลยนะ ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ด้วย ชาร์จแป๊บเดียวเต็มเลย ตัวนี้มีช่องหูฟังนะ มากับพอร์ต Type C ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันใหม่ 14 สีก็จะมาทั้งหมด 2 สี มีสีฟ้ากับสีแดง ราคาก็คือ 3,999 บาท สำหรับคนไหนงบน้อยนะ ผมแนะนำตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ OPPO A3x ครับ Honor Magic V3 มือถือจอพับที่บางที่สุดในโลกกำลังเดินทางไปที่จีนแผ่นดินบ้านเกิด ไปเปิดตัวในตลาดนานาชาติวันที่ 5 กันยายนนี้ พร้อมแซวมือถือจอพับจากค่ายคู่แข่งอย่างตัว Samsung เจ้าเดิมเจ้าเก่า แม้ Samsung นะครับจะครองอันดับหนึ่งในตลาดมือถือจอพับมานานหลายปี แต่ช่วงหลังนี้ผู้ผลิตจากฝั่งจีนต่างพร้อมใจกันใส่เกียร์ 5 เดินหน้าเต็มกำลัง จนมือถือจอพับจากแดนมังกร มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเรื่องความบางแทบไม่ต่างอะไรจากมือถือทั่วไป ตรงกันข้ามกับ Samsung ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก จนบัลลังก์ตอนนี้เริ่มสั่นคลอนขึ้นเรื่อยๆ โดยขนาดความหนา Galaxy Z Fold 6 มือถือของ Samsung มีความหนาอยู่ที่ 12.1 มิลลิเมตรตอนพับ เมื่อมาเทียบกับ Honor Magic V3 ออกมาความบางอยู่ที่ 9.2 มิลลิเมตร สรุปนี้คือจะแข่งมือถือความบางกันใช่ไหม ส่วน Samsung เห็นว่าจะไปไทเทเนียมแล้วนะ มือถือพับอะ ตอนนี้ Samsung Galaxy Z Fold 6 ได้เปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก และดูเหมือนว่า Samsung จะไม่หยุดพัฒนาแค่รุ่นนี้ มีการคาดการณ์ว่าจะมีรุ่นพรีเมียม รหัส Q6A ซึ่งเป็นรุ่นที่มีสเปคดีและตัวเครื่องที่เบากว่า แน่นอนว่าราคาแพงกว่ารุ่นปกติแน่นอน และล่าสุดนี้ Galaxy Club ได้ออกมาเปิดเผยสเปคกล้องครั้งแรก พร้อมเปิดเผยวันเปิดตัว โดยจากรายงานนะครับระบุว่า Samsung Galaxy Z Fold 6 Slim ยังคงใช้กล้องสเปคคล้ายๆเดิม โดยจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 10 ล้าน pixel และ Ultra Wide 12 ล้าน pixel ส่วนกล้องหลังยังไม่เปิดเผยข้อมูลให้รับทราบ ถึงแม้ว่ากล้องหลังจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ แต่รุ่นใหม่นี้ก็มีการอัปเกรดกล้องใต้หน้าจอแสดงผล UPC จากรุ่นมาตรฐานนะครับ 4 ล้าน pixel ได้อัปเกรดมาเป็น 5 ล้าน pixel เป็นครั้งแรก และขนาดความบางของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร ซึ่งตัวเดิมจะอยู่ที่ 12 มิลลิเมตร แน่นอนว่าจอด้านนอกจะอยู่ที่ 6.5 และจอหลักจะอยู่ที่ 8 นิ้ว ที่เพิ่มเติมใหม่ก็คือชิ้นส่วนไทเทเนียม ที่รีดน้ำหนักออกให้เบาที่สุด และอาจจะวางขายในเกาหลีและประเทศจีน ส่วนตลาดทางอื่นทางยุโรปอเมริกาและไทย อาจจะไม่มีการนำเข้ามาขาย และวันที่เปิดตัวคือ 25 กันยายน ซึ่งเป็นหลังการเปิดตัวของ iPhone 16 series ของทาง Apple คาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ 72,000 บาท